ไปส่องไปส่องคนอื่น
พาไลฟ์สดนี้
ส่องไปที่เออส่องไปที่
เราไม่ได้นะเดี๋ยวเราก็ลบ
รถได้เหรอ
ได้
โอ้โห
ใช่ เห็นคนเคยเห็นคนอ้วนไหมครับ
อุ้ย ปากคอเลาะหลาย
ไหนไม่วะอ๋อนึกว่าเก็บ
คือคนเนี้ยเขาจะมานั่งอยู่ที่ร้านนี้ทุกวันเลยนะครับ
อุ้ยอุ้ยใส่ร้าย
อยู่ประมาณบ่ายโมงถึง5 โมงเย็นนะครับเพราะเขาว่างงานไม่มีงานที่จะทำ ใครรับสมัครงานก็แจ้งเข้ามาได้ในนี้เลยนะครับ <laughs>
ใส่ร้ายมาก มานั่งกินกาแฟ
เอาอย่างเราปิดตรงไหนวะเนี่ย
ใน TikTok บอกว่าอะไรนะลองทำ อ๋อที่แรกฉันก็คิดว่าฉันทำงานตอนคืนแล้วฉันถนัด มันก็ไม่ใช่ <laughs> ลองเปลี่ยนมาทำตอนกลางวันดู มันก็ไม่ใช่ ลองไม่ทำดูอืมก็ใช่เรานี่หว่า
<laughs>